สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาวและอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ โหรวิศวะพารวยก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ ติดตามผมทั้งสองช่องทางก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมน้องแอดมินด้วยครับเช่นเคยเรามารับชมฟังดวงครูดวงที่12กันครับว่าด้วยเรื่องหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าก็คือ การเสริมบริเวณร่างกายนั่นเองช่องอะไรวันนี้ช่องสุภะ จะเรียกภพได้เรียกช่องเรือนก็ได้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าที่พึ่ง ความเจริญ บิดาความคิดคนอุปถัมภ์เนื้อแท้หลักๆเขานิยมคิดถึงว่าเรื่องความคิดเนาะดังนั้น เราก็ ให้รู้ไว้ว่าคิดดีคิดไม่ดีก็ดูช่องสุภะนั่นเองเรามาดูครับกฎข้อแรกนะ เราเป็นดาว จันทร์ลัคนาอยู่ราศีกัน ผมก็คำนวณให้แล้วว่าเป็นดาวเทวดาคุณก็ย้อนกลับไปดูช่องตนุนะว่าสอนว่ายังไงนะไม่ยากหรอกครับ ช่องสุภะนับเท่าไรตนุกรุภะสชะพันธุปุตตะอริปัตตนิมรณะ สุภะนะครับนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9บางครั้งเราจะรู้ว่านับเท่าไหร่บางครั้งลูกศิษย์ว่านับยังไงอาจารย์โอ้ยผมก็บอกว่าฝึกหน่อยเด้อนะครับจะได้เก่งเร็วๆนะครับดังนั้นได้ดาวอะไรได้ดาวราหูผมจะบอกทุกท่านว่า ถ้าเราเอาไปแก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยเราจะแก้อะไรก็ตามที่มันมีลักษณะพิเศษถึงลัคนาเราถึงลัคนาเรานะ เราต้องเอามาทั้งหมด แต่ ไม่หมดได้ไหมได้ครับผมจะบอกให้นะในกรณีที่เราแก้ชัยภูมิฮวงจุ้ยแซกงแซกีที่เป็นเรื่อง ฝัง เจาะขุด ลงเสาเอกตั้งศาลแบบเนี้ย ถือว่าเราได้ตรงนี้จุดนี้ปุ๊บเราต้องเอาที่มันถึงลัคนาเรา มาให้หมด เนี่ยครับเซตเนี้ย มาให้หมด อันนี้คุณภาพการเจาะการฝัง 100% เรียกว่า ครบนะครับคนสมัยก่อนเขาก็ นวโลหะสัตตวโลหะต่างๆนั่นแหละครับก็คือการสร้างบ้านแปลงเมืองแต่ถ้าเกิดเราบอกว่า อันนี้ได้คุณภาพดาวรวมทั้งหมดอ่ะ 100% แต่อาจารย์มันเยอะไปอ่ะเอาราหูดวงเดียวได้ไหมได้ครับราหูดวงเดียวอ่ะคุณภาพเขาเกิน 75% อยู่แล้วเท่านี้ก็สุดยอดแล้วเรียกว่าเกิน 50อ่ะมันขึ้นมาแล้วถ้าต่ำกว่าเนี่ยเขาไม่นิยมมันตกอ่ะสอบตกสอบไม่ผ่านดังนั้นใช้ราหูดวงเดียวได้นะครับ ในกรณีแก้หัวคอบ่าไหล่จรดเท้าหรือการสวมแหวนอนุโลม นะครับดังนั้นเราได้ดาวราหูเพื่อเสริมเติมแต่งเราก็ไปดูครับดาวราหูมีดาวอะไรบ้างที่สนับสนุนเขาหรือเป็นคู่มิตรคู่ค้าเสริมพลดังนั้นได้2 ได้3ได้ดาวเสาร์เลข7ดังนั้นได้ดาวจันทร์ได้ดาวอังคารเราก็ไปเลือกว่าอันไหนดีสุดในดวง นะครับดีหมดเลยยกเว้นมฤตยูดังนั้นตัดไปดังนั้นใช้อะไรก็ได้แต่โอ้อาจารย์3ดาวเนี่ย ได้หมดเลย ใช่ครับแต่ตัดอะไรก่อนตัดเป็นตัวเองถ้าตัดได้เนาะไม่ตัดก็ได้ตัดก็ได้อาจารย์เอาอะไรแน่ ก็ถึงบอกครับว่าถ้าเราไปทำในเรื่องการฝังการเจาะการขุด เอาสิ่งที่ดีที่สุดแต่ทีเนี้ยมันเลือกได้ก็เอา3 7 2 3 7ได้ไม่ผิดครับ นะครับเพราะในมณฑลจักรวาลน่ะดีอยู่แล้วนะครับแล้วค่อยไปเลือกหาสิ่งที่ดีสุดอีก step นึงในกรณีเลือกได้ดังนั้นตัดอะไรอาจารย์ ตัดอังคารก่อนเลยเพราะว่าไม่สุด ตัดเสาร์ก่อนเลยเพราะไม่สุดดังนั้นเหลือดาวจันทร์ ใช้ดาวจันทร์ได้ครับนะครับ คุณภาพดาวก็เต็มพิกัดแต่ถ้าถามว่าอาจารย์ถ้าเกิดเรามีองค์ความรู้ เราใช้8บวก2เป็นอะไร แปลว่ามีเสน่ห์ ออดอ้อนผู้หลักผู้ใหญ่พ่อจ๋าขอเงินหน่อยนะคือมีเสียงสองอ่ะแต่ถ้าเราบอกว่าใช้8บวก3ล่ะพ่อขอเงินหน่อยสิจะใช้นู่นใช้นี่นะพ่อช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแต่ไม่มีเสียงสองแต่ว่าเร็วๆได้ไหมคุณพ่อได้ไหมได้พ่อรู้โหราศาสตร์แต่ถ้าเกิดเราใช้7ล่ะพ่อ ที่พ่อสัญญาไว้กับผมน่ะ จะให้ตังค์ผมน่ะนะผมต้องใช้ตังค์แล้วพ่อขอหน่อยขอหน่อยคือแบบฮึกเหิมอ่ะดังนั้นถ้าเกิดคุณรู้โหราศาสตร์และรู้จริตคุณพ่อคุณหรือคนอุปถัมภ์คุณคุณใช้ดาวนั้นอันนี้สุดยอดจริงๆ ในหลักของโหราศาสตร์เห็นนะครับเห็นไหมโหราศาสตร์มันจะบอกมีแต่และหรือทำไมผมสอนทำไมไม่สอนแต่ทีแรกงงตายเลยครับดังนั้น เอากลเม็ดเคล็ดลับแต่อย่างไปใช้ มาดูกันครับนะดังนั้นเราใช้จันทร์ก็ได้ใช้อังคารได้แล้วก็ใช้ดาวเสาร์ได้ในเมื่อ ราศี ที่เขากำหนด เมื่อตะกี้นี่ครับขออภัยนะผมทวนนิดนึงอยู่ราศีอะไรเนาะอยู่ราศีกรกฎเนาะพฤษภขออภัยด้วยเราก็มาดูครับราศีพฤษภอยู่หน้าแข้งอย่าต่ำกว่าตุ่ม นะครับ หน้าแข้งอย่าต่ำกว่าตุ่มดังนั้น ถามว่า เขาห้ามอ่ะห้ามให้ใช้สิ่งที่คนกราบไหว้บูชา มหาเทพทวยเทพองค์เทพต่างๆเราจะไปตามกระตุ่มลงไปอ่ะเขาห้ามสักห้ามแขวนมีลูกค้าผมบางคนอ่ะ ไปสัก สัตว์มงคลน่ะสัตว์มงคลน่ะมีอยู่8อย่างเช่น ม้านิลมังกร ที่เขาเรียกว่ากิเลนนะครับ มังกรบูรพาหงฟ้าอีสานเสือขาวอุดรประเภทนี้ครับไปสักคุณเชื่อไหมครับ แล้วคุณไปสักที่แบบให้มันเด่นชัดว่านี่คือมังกรบูรพาเนี่ย ผมเห็นประเภทนี้ติดคุกติดตารางเข้าวัดเข้าวา อีปั้นอีเป๋อเดินข้างถนนเยอะมาก ดังนั้นการสักคุณต้องไปทีพิถันนิดนึงครับนะครับอย่าเลี่ยงสัตว์มงคลได้เลี่ยงก่อน อาจารย์อยากสักมังกรโอ้โห ติดคุกมาก็มีดังนั้นต้องระวังนะครับแต่ถ้าเกิดคุณสักแล้วตอนนี้หาวิธีเลี่ยงเอานะครับดังนั้นอะไรที่เป็นมงคล ที่มัน โลกไม่ติดเตียนอาจารย์สักแมวน่ารักได้ไหมเอาโลดนะครับฝักสักกระต่ายได้ไหมเอาเลยน่ารักดีคนชอบเห็นไหมครับหรือคุณจะแขวน วัตถุมงคลที่เป็น เพชรพลอยต่างๆที่อยู่ในพวกนี้นะครับสีต่างๆนะครับได้หมดเลยถ้าเป็นดาวเสาร์ล่ะเช่นเคยนะครับก็อย่าไปสักจตุคามรามเทพพระนารายณ์เสนียดจัญไรจะกินตัวเขาห้ามนะครับเอาอุกหินอุกกาบาตมาแขวนได้ไหมได้ครับน่ารักดีนะครับพลอยสีม่วง นะครับได้หมดนี่คือ ตำแหน่ง มาดูกันครับ ราศีพฤษภเนาะเพราะว่าอะไรเขาเป็นดาวเทวดานะครับแล้วก็วงดาวเทวดาไว้แล้วก็ ลากออกมาราศีพฤษภมีอะไรบ้างหน้าแข้งอย่าต่ำกว่าตะตุ่มดังนั้นก็คุณจะสักตรงไหนได้หมดโซนนี้ครับได้หมดเลย ด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง นะครับคนสมัยก่อนนะเขาจะใส่บูทนะคนจีนเนาะเขาจะใส่บูทแล้วเขาจะใส่เนี่ยครับรูปต่างๆแถวเนี้ย หรือเพชรพลอยหรือนักสัตว์ที่เป็นมงคลสำหรับเขามงคลสำหรับเขานะครับหรือคนสมัยเนี้ยเขาก็จะใส่กำไลข้อเท้าผมใส่อยู่7 ปีครับเพื่อแก้ดาวมฤตยูทับดวงเนี่ยครับคือกฎเกณฑ์บังคับดวงชะตาที่คุณ จะต้องพิถีพิถันวัตถุมงคล รู้ว่าวัตถุมงคลนั้นถูกต้องแล้ว แต่ ใช้ผิดที่ผิดทางอันนี้ก็อันตราย นะครับ เราก็ลองฟังเพลินๆดูครับความรู้ หาได้ทางอินเทอร์เน็ต แต่เราก็ต้องหาแก่นแท้ของโหราศาสตร์ให้ได้เสียก่อน นะครับแก่นแท้ของโหราศาสตร์ก็คือดวงดาวกับช่อง แล้วก็ถ้าเกิดเรารักจริงๆอย่าท้ออย่าถอยต้องพยายาม จริงอยู่ความรู้เลือกคน แต่ก่อนที่เราจะไปใช้ความคิดว่าความรู้เลือกคนเราต้องหมั่นฝึก หมั่นขยันจนเป็นวสีจนชำนาญนั่นแหละครับ เราก็จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ